เพื่อนๆเห็นภูเขาสามสีไหมคะ สีที่มีหิมะเกาะอยู่เนาะ แล้วก็ขาว แล้วตรงกลางก็จะมี มันเริ่มเป็นสีเขียวละ แต่ว่าแดดมันส่องพอดี ตกกระทบพอดีก็ ข้างหน้านี้เป็น ภูเขาที่สีเขียวเข้มเนาะ ที่ครึ้มๆก็สวยดี ดูแดดเริ่มหายไปละ โห ปรากฏการณ์ ไปแล้ว <laughs> นี่ก็อยู่ที่เนินเขา นะคะ มาหาส่องดู มุมนี้นะคะ มุมนี้ เสียงนก เสียงลมนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงชัดเท่าไหร่ เพราะลมมันแรงนะคะ ลมแรงญี่ปุ่นเนาะ ก็มาจอดรถดู ผักป่านะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณที่การเก็บถั่วอีกานะคะ แต่ว่ายังไม่มาเลย บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่การเก็บถั่วอีกาทุกปีเนาะ แถวนี้แหละ แต่ว่ายังไม่มา ยังไม่มาเลยจ้ะ ค่ะ ก็จะมีโยโมกิเพียบเลย โยโมกิ หรือโกดจุฬานะ วันหลังก็จะพามาเก็บ แถวนี้แหละ นี่ค่ะ มีทั้งโยโมกินี่นะ มีทั้งพลูคาวนะ พลูคาวนี่นะคะ พลูคาวกินได้อร่อยด้วยนะคะ ก็ทางบ้านเราคนเหนือก็กินเนาะ นี่นะ กินกับลาบอร่อยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่อะไรอ่ะ คล้ายๆอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ คล้ายๆราสเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ ต้นสตรอเบอรี่เลยอ่ะ ดอกไม้สีเหลืองสวยดีนะคะ โมกิขนาดนี้กำลังงามนะ ไปทำขนม นี่ค่ะ โยโมกินะคะ สวยเลยอ่ะ ออกแบบงามๆเลยอ่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ไปทำสีเขียวแทนใบเตยได้ ต้องซื้อใบเตย ไม่ต้องใช้ใบเตย ใช้โยโมกินี่แหละ
これいいんだけど、ここのヨモギがいい。
ตอนนี้ลุงจะไปเก็บโยโมกินะคะ หรือโกดจุฬา เอาไปที่แบบว่า
このヨモギがいいよ。おっと。
นี่ค่ะ มันมีอยู่ทั่วไปตามดินแหละ นี่ค่ะ ลุงจะทำโมจินะคะ มีแป้งเยอะ คือเราซื้อมาไว้หลายปี <laughs> หลายปี ว่าจะทำแต่ไม่ได้ทำนะคะ แรงเดี๋ยววันหลังเราพามาเก็บใหม่นะคะเพื่อน ลุงเก็บโยโมกิไปแล้ว เดี๋ยวจะไปทำโมจินะคะ สไตล์แก นี่ค่ะ นี่เป็นโยโมกิก็เอามา เด็ดเอาแต่ใบนะคะ เด็ดเอาแต่ใบแบบนี้ค่ะ อันนี้แบบสูตรลุงนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ต้มนะคะ ต้ม ลวก
硬いからこれ取った方がいい。
นี่มันเป็นลุงใส่สูตรลุงนี่ใส่เบกกิ้งพาวเดอร์เนาะมันก็เลย เละ
柔らかくなる。
แบบนี้นะ มันก็เลยแบบนิ่มเละนะคะ ไม่ต้องไปปั่นจ้ะ น้ำออกจ้ะ
うん。
ใช้แป้งนะคะ ซองสีม่วง
うん。
แป้ง ดังโกะนะคะ บอกว่ามันเป็นแป้งแบบเป็นข้าวแป้งข้าวเจ้านะถ้าบ้านเราเนาะ แป้งแบบข้าวที่เรากินธรรมดาก็คือข้าวเจ้าเนาะ แต่บางคนก็กินข้าวเหนียวนะ บอกกันว่ามันเป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ ประมาณนั้นนะ ค่อยสันทัดเรื่องแป้งนะเพื่อน แล้วนั่นนี่ ชื่อได้หรือ ค่อยๆใส่น้ำลงไปนะคะ ค่อยๆใส่น้ำลงไป
これ入れる。
ใส่ใบ โยโมกิลงไปนะคะ อันนี้มันจะทำให้เป็นสีเขียวนะคะ การเคยไปลองไปทำขนมชั้นและสีเขียวกลิ่นหอมดี แต่ว่ากลิ่นมันไม่ได้หอมแรงเหมือนเท่าใบเตยนะ กลิ่นมันหอมอ่อนๆแต่ก็อร่อยดีค่ะ เนาะ เคยทำขนมชั้นอยู่นะคะ ลองทำขนมชั้นนะคะ
うん、ちょうどいいわ。お砂糖入れて、うーちゃん。
ค่ะ โอ้โห เรา ไปหยิบน้ำตาลแป๊บเดียวนี่ ให้ดูเนื้อค่ะสวยดีนะเพื่อน สวยดีนะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ตามชอบเนาะ อู้
それは一個いらない、これ。
อันนี้ไม่เอา นี่ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ
もう入れてもいいか。うん。
ถ้วยน่ารักไหม เอามาจากบ้านแม่ลุงมาจากขโมยมาจากบ้านแม่ ขโมยค่ะ นวดให้เข้ากัน ชดตุ พอใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็นิ่มอ่ะ ตายแล้ว
これ
แล้วก็ใส่แป้งโมจิไปนะ แป้งข้าวเหนียวอะค่ะ แต่ว่าการดูในคลิปคนอื่นแล้วมันเขาใช้แป้งข้าวเหนียวนะ ดู เดี๋ยวดูรอดูก่อน ใส่แป้งมันนะ
こうそれでいいの ?OK。
ไว้เนาะแป้งมันเราก็ไม่ได้เก่งทำขนมทำไม่ใช่เก่งหรอกไม่เป็นเลย นี่ก็ทำมั่วๆนะคะเพื่อน
うーちゃん、その砂糖全部入れて。
ใช้แป้ง นี่ก็ เกือบจะได้แล้วนะคะ これから
ボール作る。
ทำเป็นลูกกลมๆนะจ๊ะ จะอร่อยไหมนะ
で、ここに入れとくな。
จะอร่อยไหมนะของเราใหญ่จัง นี่ค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ นี่โอ้โหเราก็ทำเป็นนะเนี่ย เราเคยทำอะไรนะ ขนมไข่เต่านะคะกลมๆแล้วก็ไปใส่ ต้มจ้ะสุดลงค่ะใส่ลงไปต้มในนี่น้ำร้อนแล้วนะคะ ใส่ไปเลยจ้ะ เหมือนบัวลอยเลยทำบัวลอยก็ได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โมจิสไตล์ลุงค่ะ นี่นะคะอันนี้ก็คือ ที่เสร็จแล้วนะคะสไตล์ลุงนะคะสไตล์ลุง ลุงก็ทำแบบนี้นะคะ แบบ นี่ค่ะ แต่มีวิธีทำหลายแบบแล้วแต่คนเนาะอันนี้ของลุงนี่ค่ะ ชิมดูนะคะ เยอะมาก
うまい。もう一個食おう。
นี่นะคะมันยังเป็นแป้งๆอยู่สรุปแล้วก็คือกินได้สรุปแล้วก็คือกินได้ค่ะแต่มันยังเป็นแป้งๆอยู่เลยค่ะเพื่อน เดี๋ยวไปดูมันมีเดี๋ยววันหลังลองทำแบบตาม YouTube นะอันนี้สูตรลุงค่ะ ก็กินได้นะคะ แต่มันจะไม่ได้กลิ่นของโยโมกิเพราะว่า มันต้มนานไง จริงๆต้องลวกแล้วก็เอามาผสมแล้วก็ แป้งนี่ก็คือต้มก่อนเลยแล้วมาผสมแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ห่อด้วย ดังกัวนะ โอเคไปละขนมลุง พอมันแห้งแล้วมันก็อร่อยขึ้นนะเหมือนขนมเข่งเลยอะเหนียวเหนียว